มื้อใหม่ค่อยเอาให้มันแก่นกว่านั้นก่อน เห็นบ่พี่น้อง หอยแหม พู้นน่ะ พู้นน่ะ เป็นกองเป็นกองอยู่พี้ พี้กะแม่นพี่น้อง พี้กะแม่น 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 เด้อ มาขัวหอยนำ รสคนกาฬอีสานพาม่วนพี่น้อง เคลียร์ขึ้น เคลียร์ขึ้นเอา น้ำหัวก็ลง หอยกำลังเข้าไงพี่น้อง น้ำหัวก็ลง กุกเล็กกุกเล็ก มีกองนี่เด้อพี่น้อง ดูเด้อ เบิ่งกองนี่ หาแต่ขัวยากหยัง น้ำแห้งมันลง มันสิจำศีล เฮากะมาเอาหน้านี่ โอ้ โอ้ หลายคัก โอ้ หลายคัก หลายคักหลายแน่
กองเดียว
กองอวกพี่น้องเอ้ย
พุ้นน่ะอันหนึ่ง นี่มาที่พี่เคลียร์ขึ้น หอยเด้นี่
พุ้นน่ะ มึงดูพี่น้อง อยู่เป็นกองเป็นกองจั่งซี้
โอ้ย โอ้ย
เคลียร์ขึ้นมีแต่หอยอะลูก เสียมน้อยจกมันขึ้นมาหมดนี่ เฮ้ย มาเอาหอยออมนำกัน นี่น่ะ จกแต่ละบาดพี่น้องเอ้ย อ้วนหน้าเต็มจุยเลยเด้อนี่เด้อ น้ำหัวกะลงพี่น้องเอ้ย มันขัวแหละ จั่งซี้เขาเอิ้นว่าจกคักๆ แล้วนี่ นี่ นี่แหละ นี่แหละ หอยกำลังสิเข้าขี้ตม
คือปะแลงปะแลง
ต้องลงแรงๆ นะ นี่ดิ เบิ่งกองเด้อ เบิ่งกองนี่พุ้น เบิ่ง พุ้นน่ะ เสียมส่วนมาจั่งซี้โลด เสียมส่วนมาเก็บเอา มันสิแบบยังๆ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ นี่บักหอยเชอรี่ โอ้ย เก็บเอา เก็บเอาเว้ย นี่ นี่เด้อ นี่ มีแต่หอยเลยนี่ โอ้ย มาเต็มจื้อ พอดีจูบ พอดีอ่อมเลย นี่ล่ะพี่น้อง แนวได้มื้อนี่ หอยขัว มะหอยขัว อ่อมบักหอยเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากบ่น้อ อ่อมบักหอย เมืองนอกเมืองนา เมืองไทย เมืองจีน ฝรั่งเนาะ เฮ้ย คิดฮอดบ้านอีสานบ้านเฮา อ่อมใส่ผักกะแยง ผักอีเลิศพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อ รสคนบึงกาฬอีสานพาม่วน